หลายคนนะครับเคยดูเฟซของตัวเองในมุมมองของเราเองนะ แต่ไม่เคยเข้าไปดูในมุมมองของคนอื่นที่มาดูเฟซของเรานะครับ คือดูเฟซของเราในมุมมองของคนอื่น จะดูกันยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูกันก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมให้เรานะครับเปิดเฟซของเราขึ้นมาครับผม พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ให้เรานะครับไปกดที่รูปโปรไฟล์นะครับผมกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้เรานะครับไปที่ 3 จุดนะครับผมตรงนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับผม ก็ให้เรานะครับไปกดที่ดูในมุมมองของนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นดูในมุมมองของบุคคลอื่นนะครับผมที่เข้ามาดูเฟซของเรา เขาจะเห็นลักษณะนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับยังไม่เคยเข้ามาดูตรงนี้นะครับผม เวลาเราปรับเปลี่ยนนะครับผมหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูเมนูนี้นะครับผมเพื่อที่จะมาดูเฟซของเราในฐานะเป็นบุคคลอื่นนะครับผมโอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำนะครับผมก็หวังว่านะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ